สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับในช่องว่างทุกวันเลสซิ่งของผมเองนะครับ ตัวนี้ผมเอาลูกสูบ หัวนูนนะครับ หัวนูนกระโปรงแคบ ลูกทรงฟอสนะอย่างนี้นะ มาให้ดูกัน หัวนูนแหวนสูงด้วย กระโปรงแคบ กระโปรงลูกสูบนี้มันจะแคบนะครับ บางนะหัวกระโปรงบางแข็ง บางนะครับ เอามาให้ดูกันนะ เดี๋ยวผมจะวัด พอดีผมมีลูกสูบเวฟ110i กับ125อยู่ ผมก็เลยว่าจะวัดให้ดูนะ เพราะว่าบางคนก็ถามเข้ามาว่าแหวนมันสูงกว่ากัน เยอะไหมครับ เดี๋ยวผมก็นี่เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะ นี่ ตัวนี้เป็นลูก110i นะ ลูกเวฟ110i เดิมๆ ส่วนตัวนี้เป็นลูกแต่งของผมตัวนี้50มิลนะครับ นี่50มิลนะ ดู เห็นไหม ร่องแหวนตัวนี้สูงขึ้นสูงกว่าเห็นเลยนะ ดูนะ โอเคนะ พอเห็นเนาะ สูงกว่านะครับ ส่วนแต่ว่าตัวนี้กระโปรงลูกสูบมันจะสั้นนี่ มันสั้นกว่ากัน นี่นะครับ มันสั้นกว่ากัน แต่ว่าตรงหัวตัวนี้ของลูกสูบ50มิลผมน่ะ มันนูนนะ หัวนูนแหวนสูง ส่วนตัวนี้มันจะเป็นแอ่งกัก เพราะว่าลูกมันเล็กเขาตัวนี้เขาไว้ กักกำลังอัดตรงนี้นะกำลังอัดก็อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ กำลังอัดเหลือๆกำลังอัดได้เยอะกว่าแน่นอน 100% แรงด้วยนะครับ ตัวนี้ลูก50มิล นี่แหวนสูง เดี๋ยวมาดูลูกสูบมันสูงยังไง ขอบลูกสูบของเวฟขอบลูกสูบของเวฟ110i กับลูกสูบแต่งของผมนี่ ลูกสูบเวฟ110i จะขอบสูงกว่าอยู่ประมาณ 0.5 มิลนะ 0.5 มิลตัวนี้จะต่ำกว่าเขาออกแบบมาให้เพื่อ เพราะว่าตรงนี้มันมีกำลังอัดเยอะอยู่แล้ว ขอบลูกสูบก็เลยต่ำนะครับ ขอบลูกสูบก็เลยต่ำลงมาเพื่อ ที่จะไม่ให้ร่องแหวน ไม่ให้ร่องแหวนไม่ให้ขอบเนี่ย รับกำลังอัดเยอะเกินไป เดี๋ยวจะร่องแหวนแตกนะ เขาออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้นะเลยต่ำกว่ากันเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นลูกสูบเวฟ125นะ ตัวนี้เป็นสายเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้สาย 110i ขี่หมกเดิมๆนะ ใส่กองใส่อะไรวิ่ง มันๆนะตัวนี้นี่ นะครับ ลูก50มิล51 53 50 51 53มิลขายอยู่ราคา550 บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้าไปที่เพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับ เพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะตัวนี้ มีให้เลยมีจำหน่ายเลย550รวมส่งอยากได้วาล์ว ลูกค้าใส่วาล์วเท่าไหร่ก็บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านเราจะหลบวาล์วให้หรือว่า อยากเอาไปหลบเองก็ได้นะครับได้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะส่วนตัวนี้เป็นสายเวฟ110 i ลูกเล็กนะ ลูก53ก็มี เดี๋ยว สายเวฟ125ก่อน เวฟ125นะ นี่ตัวนี้ผมมีลูกเวฟ125ตัวนี้เป็นลูก57มิลแต่ว่าเดี๋ยวเอาวัดกับ56ดีกว่ามันยอดฮิต นี่56 57นะ นี่กระโปรงแคบ ดูนะดู กระโปรงลูกสูบผมนะปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมจะเอาสลักใส่นะใส่วัด นี่เราก็เอาสลักใส่เรียบร้อยแล้วนะครับดู ขอบลูกสูบเท่ากันเลยนะครับขอบลูกสูบเท่ากันเลยนะครับ ขอบลูกสูบเท่ากันกับเวฟ125เลยนะครับ ดูร่องแหวนดูระยะร่องแหวน ห่างกันเห็นได้ชัดนะ เห็นได้ชัดเลยนะครับร่องแหวนห่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวนี้นี่ ห่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ลูก56 57 58มิลนี่ รวมส่ง600บาทนะครับรวมส่ง600บาทเป็นลูกทรงฟอนต์นะ นี่ สนใจก็ที่เดิมเพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะ อยากให้เราหลบวาล์วให้เลยเราก็หลบให้ได้นะครับเรามีเครื่องมิลลิ่งหลบวาล์วอยู่แล้วที่ร้าน นี่อยากให้เราหลบวาล์วเท่าไหร่ก็ บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านเรา ให้พนักงานหลบให้นะครับให้ช่างเขาทำให้ ตัวนี้เป็นสำหรับนะลูกพวกนี้นี่ผมแนะนำนะครับสำหรับรถไม่มีชักนะครับรถเป็นชักเดิมนะจะเหมาะมากกับรถชักเดิม ถ้าเป็นรถมีชัก ผมว่ามันร่องแหวนมันสูงอยู่แล้วมันจะได้ มันจะแบบยังไงล่ะ มันร่องแหวนมันจะเกินเนาะเราจะได้แบบถ้ารถมีชักไม่ค่อยเหมาะนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ช่างที่เราจะไป modify เอานะครับส่วนตัวนี้ก็ เห็นไหม หลบวาล์วได้เยอะนะครับ สนใจก็เพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินเรามีแอดมินตอบอยู่แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาเสื้อสูบ ลูกเสื้อสูบเวฟ125เวฟ125ไฟเลี้ยวบังลม นะครับเวฟ125คาบูพวกนี้นี่แต่ว่าเป็นงานตีปอก ลูกใหญ่แล้วครับตีปอกลูก66มิล ปอกใน66มิลปอกนอก71มิลความยาวรวมอยู่115มิลนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับคลิปหน้า ใครสนใจสายชักยาวนะลูกโตโมชักยาวก็ ไม่แพงนะครับเสื้อสูบเดี๋ยวผมจะ เอามาลงให้ดูอีกคลิปนะครับ ถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไอ ช่อง YouTube เราให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรอะไรใหม่ๆมาแล้วผมจะ อัปเดตให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจอยากเอาไป modify รถตัวเองที่บ้านก็ ทักถามกันได้เลยนะครับแอดมินใจดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ